เฮ้ยไม่โฟกัสเลย มืดเชีย <laughs>
เราจะเดินบูธไหนกันก่อนดี
พาทัวร์เลย
มีแมวด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก
แล้วซื้อไหม ซื้อ ซื้อเลย
เอาอีกแล้วไอตัวที่บ้านนี่ไม่มีที่ห้อยแล้วนะ ผมมีอันเนี้ยแบบเนี้ยสามอัน
เอามาให้เอ็ดเวิร์ด <laughs> จะตาขาด <laughs> ไปเจออะไรฮะ
เจ้าแมวน้องแมว น้องแมวดำด้วย
เมียว
เดี๋ยวสักอย่างสักอย่างอ่ะ
ดำโตอะดำใหญ่ดำใหญ่ดำเล็ก
เอาซื้อแล้วไปโปรโมทช่อง
โอ้ย ซื้อไปให้
ไม่ได้
<laughs> เละแน่นอน
ไม่ได้
โอ้นึกออกเลยอ่ะง่ำๆเลยใช่ไหม
<laughs>
ไส้ละไส้แตกแน่นอน สองครั้งร้อยหนึ่งนะถ้าเกิดหมุนได้ลูกสีแดงนะคะเป็นลูก special ก็คือเอาชุดกลับบ้านไปได้เลยเลือกเลยว่าจะเอาชุดแบบไหน
เอาสี่ครั้งค่ะ
ได้เลยค่ะจัดไป
โอ้ยชี่ต้องมาแล้ว
ค่ะ
เสียขนาดนี้
พอแล้วนะ
พอเถอะพอเถอะ
จื้อ
เออ อันนี้สีอะไรอะ
สีแดง
ไหน
แดงหรือส้ม
หรือเปล่าแดงหรือส้มอะ
จริงเหรอ
ส้มส้มส้ม
ส้มจ้ะส้มส้ม
โอ้เธอ โอ้เธอ
โอ
ฉันใส่คอนแทค้ไงฉันมองไม่เห็นลูกสุดท้า
ครั้งสุดท้าย
อ่า
ยอ้ายสีขาว
โอเค
ขาวหรือส้ม
แต่รองรางวัลใหญ่ก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าจะให้สินค้ามูลค่าสามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งอย่างเลยอะไร
เอ้ย
ว้าว
ก็ได้
ก็คุ้มค่ากับราคา
คุ้มแล้ว
สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งอย่างเลยอันนี้จะอันนี้จะเป็นแบบรวบอยู่ข้างหลังนะจะไม่ได้โชว์ด้านข้าง
สวยอ่ะ
สีมันแหววมาก
ใช่ไหม
ใช่
สีนี้สวยมากเลยอ่ะ เอาอันนี้ละ
อ่ะเล่า เล่าสิเฮ้ยได้อะไรมามั่ง
เป็นปิ้นปักผมไว้ใส่กับชุดจีนเนี่ยมันจะไว้ทำ ค่ะ
อืม
นี่เป็นแหวน นี่ก็แหวน อันนี้เป็นต่างหู เต็มเลย คุ้มแล้วอันนี้คุ้มมาก
จริงอันนะคุ้ม ดูคุ้มสุดแล้ว
คุ้ม เราเราจ่ายไปสี่ร้อยอันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบแล้วคุ้มมากๆยอด
สามร้อยเก้าสิบ จริงสุดคุ้ม
ไอ้ตัวหล่อนะขอหล่อๆขอหล่อๆได้ไหม แหม มาถ่ายเป็นวิดีโอไงขอหล่อๆหล่อกว่านี้ เนี่ยพี่พับออกประตูลายไทยไปเนี่ย ไม่รอบก่อนก็เขียนอีอากิ
อ๋อ
มีเสริมด้วย
เขียนว่าอะไรอ่ะ
ยากิตัวเวน
เหลือใบสุดท้ายด้วย นี้แนะนำเลย ใน
แวะไหม
ฮะ
แวะเลย
Presentation เราจะ present แต่สาวๆเท่านั้นนะสาวๆเรายกนิ้วให้
แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้สาวไหม
สาวกุลานับเป็นสาว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
กุลานับเป็นสาวโอเค
โอเค
ฉะนั้น
แวะไหมแวะเลย มาขนาดนี้แล้วแวะเลย
เขินเขิน ใช่ใช่ถ่ายวีดีโอเดี๋ยว present ร้านให้เราพาเดินงานไง
ไว้ ไว้งานหน้าเผื่อใครสนใจก็ค่อยแวะมา
มี fan art นะ แล้วก็
นะ
มีสติกเกอร์กันน้ำมีหลายลาย ต้องคุยแบบ
เป็นที่ขั้นหนังสือ
ใช่ค่ะสติกเกอร์ตกแต่งนะสติกเกอร์ตกแต่ง frame card เชกิตกแต่งสมุดไดอารี่ใบงาน ไปติดแก้วตกแต่งมือถือก็ได้เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มี
เป็น frame card
frame card ใช่ค่ะ ตกแต่งโดยโดยอีฉันเอง
อ่ะ ดูอันนี้ present ร้านให้พี่
แวะก่อนนะ
ไอ้กี่ตัวนี้ ใช่แต่ว่าทีเนี้ยจะให้เลือกเป็นลูก
โอ้ย
เพราะว่าเดี๋ยวรอส่งร้านปริ้นแล้วให้เขาเอามาพอเพิ่งได้บูธเมื่อวานตอนกลางคืน
<laughs> นั่นน่ะสิ
เซตใหม่ก็ต้องตอนนี้แหละ
<laughs> โอเค
วันเนี้ยรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นเชกิคู่กับตัวนี้
อ่า
เป็นเชกิคู่แล้วก็ได้ลูกพิเศษของตัวนี้เหมือนกันวันนี้เพื่อนไม่มาเหรอ
ไม่มาครับทักมันบอกว่าเห็นเพิ่งเห็นเมื่อคืนไงจะเปลี่ยนใจไม่ทันแล้ว
อ๋อ โอ๊ยแบบจริงๆเพิ่งได้บูธมาเลยอ่ะ เราแบบของจากเมื่อตอนนั้นก็คือไม่เหลือแล้ว อันนี้มียัง
โอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีหมดแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าอันเนี้ยคือเซต
ยกเว้นอันนี้ยกเว้นนี้ผมยังไม่มี
เซตนี้ไม่มีต้องสั่งเซตนี้ไปบ้าง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs>
อันนี้ก็เหมือนเดิมกาชาตอนนั้นที่เล่นไป
อ๋อความเจริญที่มีปัญหา
อ่าใช่ความแบบค่ะ ก็คือเซตเซตของตัวเนี้ยจะมีเฉพาะงานนี้นะคะ
ก็สวยสุด ยังไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอ่ะ ติดตามด้วยนะ
เอาดีไหมอะ เปล่าถ่ายวิดีโอ
อ้าว
<laughs>
เกลียด เอามาไหม
อ๋อ
เอามาไหมจับ
อืม
ทำหนูต้องจับแล้วทำหน้าอ่อนๆด้วย จริงๆขายแล้วลูกขายขายของหนูไม่เป็นอ้อนไม่เป็นอันนี้อันนี้ต้องอันนี้เท่านั้นมีหูเท่านั้น ต้องมาไหมเมียวเมียวแล้วนะ ไม่เมียวแล้วนะ อ่ะแถมแม่ให้ด้วยเมียวเมียว อีกรอบ
กาชาเป็นสิ่งชั่วร้าย
วันนี้เราหมุนสิบรอบ
หมุนทั้งหมดสิบสี่รอบ วันนี้
ฮะ
ทั้งหมดสิบสี่รอบไงรวมเช้าด้วย
สาธุรอบก่อนรอบก่อนเหลือสี่รอบนี้อีกหก
กะเอาให้ได้เลยอ่ะ
อ่ะโอ้โหสิบรอบ
อันนี้เอาเอาการันตีเลยวะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หมุนขวารัวเออ
แบบ
อีกสองเหรอ
มาคุณอยากหมุนเหรอ
ใช่
มา
เออ
ขาวหมดแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วเอ้ยไม่ใช่ขาวดิชมพูเฮ้ยอันนี้น่ารัก
เชอ
ชานมชานม
ชานมอ่ะ สายเด็กอ้วนอย่างเรา
โหว่าไป
ถ่ายโปโปกัน ชีวิตเราไม่มีอะไรแค่นี้ใช่ไหมใช่ นี่ก็คืองานมารุยะนะคะเป็นไงบ้างงานสนุกไหมข้างในมีบูธเยอะแยะเลยยังไงก็ไว้มีโอกาสเราก็มาเดินงานคอด้วยกันอีกนะคะไว้เจอกันใหม่งานหน้านะบ๊ายบาย
กลับมาแล้ว
อ่ะ มาใช้ไหม ไม่สนละไปเป็นเชกีแทนหรอ
เท่าไหร่ดี โอ้ยเชกิอีกแล้วเท่าไหร่อ่ะ
เชกีวันนี้สี่ร้อยห้าสิบไปขายได้แพงกว่านี้
มีตัวอย่างไหมอ่ะ แย่ละ
เชกีเฉพาะงานนี้ราคาพิเศษ
อะไรละเฉพาะงานนี้อีกแล้วแอนนี่ใครแล้วก็แอนนี่
ก็ใช่อ่ะไม่มีแล้วเนี่ย เห็นยัง
เอ๊ะ
เอ อเฉพาะงานนี้ ได้เลือกก่อนด้วยเพราะเพิ่งทำรูปเสร็จ
อุ๊ย
อ่ะมีรูปนี้รูปหนึ่ง รูปนี้ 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 ได้สี่คูณหกเหมือนกัน
อืม
หมดแหละ
ดูแลวน่าจะรูปแรกแน่เลย
นี่เหรอ
อีกอีกเอ๊ะเมื่ออันอันนี้ใช่ปะ
อันนี้ปะ
อันนี้แหละ
<laughs> โอเคค่ะงั้นเป็นรูปนี้นะงั้นเดี๋ยวขอขอขอส่งเข้าแชทนะ
แน่เลย